น้องอลิสงอนแบบนี้เนี่ย FC บอกพี่แชมป์ง้อด้วยดอกไม้ แล้วก็มี FC บอกว่าให้ง้อด้วยของกินนี่ไง เค้กช็อกโกแลตแสนอร่อย ถ้ายังไม่หายงอนพี่อีกเนี่ย FC ก็บอกให้พี่ซื้อของแล้วก็ให้ตังค์น้องอลิสหายงอนพี่แชมป์ได้ยังครับ ถ้างั้นต้องเจอท่าไม้ตายแล้ว มีคนคอมเมนต์มาเยอะมาก ว่าในคลิปที่แล้วพี่แชมป์เต้นง้อผิดเพลง
เด้งเด้งเด้งเอวเธอเด้งน่าดู
คราวเนี้ยพี่แชมป์จัดให้ น้องอลิสหายงอนพี่แชมป์แล้วใช่ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ใครอยากเห็นพี่แชมป์กับน้องอลิส feel แฟนบ้างครับ
ช่วยกันกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับ
ถ้าครบ หนึ่งหมื่น หัวใจรอชมคลิปพี่แชมป์แจกขนมจีบให้น้องอลิสได้เลยครับผม